สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณภาคี เลขที่ 35 นักเรียนชั้นม.5/7 ค่ะ
ผมนายกิติชัยมีเท่าเลขที่ 17 ชั้นม.5/7 ครับ
ดิฉันนางสาวสาธิตาเชื้อสิงห์เลขที่ 37 ชั้นม.5/7 ค่ะ
โครงงานของเรานะคะก็คือน้ำฟักข้าวค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ มีภูมิอากาศ เหมาะสำหรับปลูกฟักข้าวนะคะ ผู้คนเลยหันมาการดำรงชีพโดยการเกษตรค่ะ 1. ดื่มน้ำฟักข้าวแล้วทำให้สดชื่นค่ะ 2. ดื่มน้ำฟักข้าวแล้วทำให้แก้กระหายค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ ข้อ 1 เพื่อการศึกษากรรมวิธีในการผลิตน้ำฟักข้าวค่ะ ข้อ 2 เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ผลิตของผู้บริโภค ในการดื่มน้ำฟักข้าวค่ะ ขอบเขตของโครงงานตัวแปรนะคะ ผลิตภัณฑ์น้ำฟักข้าวที่ผู้จัดทำผลิตขึ้น ตัวแปรตาม ความพึงพอใจของผู้ผลิตของผู้บริโภคน้ำฟักข้าวค่ะ ตัวแปรควบคุม ส่วนผสมที่ใช้ในการทำน้ำฟักข้าวค่ะ ประชากร นักเรียนในโรงเรียนขานุวิทยาค่ะ กลุ่มตัวอย่างนักเรียนโรงเรียนขานุวิทยา อายุระหว่าง 13 ถึง 18 ปีจำนวน 30 คนค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ การฝึกฝนในการทำงาน การฝึกฝน การฝึกกรรมวิธีในการทำงาน การฝึกการทดลองในการค้นคว้างาน การฝึกเป็นผู้ประกอบอาหารค่ะ
ค่าต้นทุนและค่าเสื่อมสภาพนะคะ น้ำผึ้ง 35 บาท น้ำตาล 55 บาท มะนาว 20 บาท ไฟแช็ก 6 บาท แก๊สหุงต้ม 30 บาท ขวดน้ำ 50 บาทนะคะ รวม 206 บาทค่ะ ราคาขายนะคะ ค่าอุปกรณ์ 206 บาท ค่าแรงงาน 12.5 บาท กำไร 65.5 บาท ขายขวดละ 18 บาทค่ะ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ด้านความรู้ 1. วัตถุดิบในการทำน้ำฟักข้าว 2. รู้วิธีการเลือกใช้ฟักข้าวและวิธีการปอกฟักข้าวครับ ด้านคุณธรรมนะครับ 1. ความรับผิดชอบต่อคุณภาพของน้ำฟักข้าว 2. ซื่อสัตย์สุจริตในราคาและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ครับ ด้านความพอประมาณนะครับ 1. วัตถุดิบที่หาง่ายและเหมาะสมกับสภาพที่อยู่อาศัย 2. วัยวุฒิและคุณวุฒิที่เหมาะสมครับ ด้านการมีเหตุผลนะครับ 1. เพื่อสร้างนวัตกรรมในการเรียนวิชา IS โครงงานอาชีพครับ 2. เพื่อนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ครับ 3. เพื่อบริโภคครับ ด้านการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวนะครับ 1. เตรียมวัสดุอุปกรณ์และวัตถุดิบในการทำน้ำฟักข้าว 2. เวลาในการทำน้ำฟักข้าว 3. ทักษะและกระบวนการในการทำน้ำฟักข้าวครับ ด้านวัตถุนะครับ 1. ได้นวัตกรรมน้ำฟักข้าวที่มีคุณภาพ 2. สร้างรายได้และลดรายจ่ายในการซื้อน้ำฟักข้าวครับ ด้านสังคมนะครับ 1. สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีของสมาชิกในกลุ่มครับ 2. แบ่งปันความรู้และอาหารที่ดีและปลอดภัยครับ วัฒนธรรมนะครับ 1. อนุรักษ์พืชในท้องถิ่นก็คือผลของฟักข้าวนะครับ 2. ใช้วัตถุในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์ครับ ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ 1. อนุรักษ์พันธุกรรมของพืชครับ 2. ใช้วัสดุจากธรรมชาติให้เกิดประโยชน์และสร้างรายได้ครับ ผลงานที่สมบูรณ์นะครับ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ และขอขอบคุณคุณครูที่ปรึกษาโครงงานนะครับ นายละพีพัฒน์ขันตี 2. นางสาวสุธิดาทับจาก ขอบคุณครับ